ครับบนเวที เป็นคู่เอกใหญ่ครับตอนรับมหาสงกรานต์ครับสิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับที่ ท่าสว่างนนท์สำราญนะครับ บนเวทีจะเป็นยกที่สามนะครับแดงนี่พีรพัฒน์ดาบชัยทุพรนะครับ น้ำเงินเพชรอีสานกรพญาไก่บินครับคู่นี้สองหมื่นเลยครับ ครับดูครับ ยกที่ผ่านมานี่พลาดครับ พีรพัฒน์โดนเป็นหนึ่งนับนะครับ มาดูว่ายกที่สามนี่จะหาจุดเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับ ธีรวัฒน์ยอดเยี่ยมครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับยกที่สามเลยครับ มวยไทยนี่มีลูกแก้ลูกกันครับมีลูกแก้ลูกกันครับ เริ่มปรับแผนนะครับทางด้านของพีรพัฒน์ครับ เอาเล็งเครื่องครับเจาะยางครับพีรพัฒน์ ดูครับ โอ้ยเพชรอีสานครับ พยายามออกซ้ายเลยครับ เอาเจาะครับพีรพัฒน์เจาะครับ ยังได้ลุ้นได้เชียร์ครับนี่ครับล็อกครับเพชรอีสาน โอ้ต้องต้องดูเกมยาวๆหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ โอ้ยแข้งขวาครับเอาขวาครับพีรพัฒน์ โอ้เอาเลยครับ อาวุธเริ่มมาแล้วครับพีรพัฒน์ครับ ดูที่เกมยาวๆนะครับโอ้ยเอา เริ่มเริ่มทะเลาะแล้วครับพีรพัฒน์ เริ่มทะเลาะเลยครับแต่ว่าทางเพชรอีสานโต้ครับเพชรอีสานโต้ครับ ดูครับบวกศอก โอ้ชั่วโมงนี้ คู่นี้ถือว่าสดเหลือเกินครับ สดเหลือเกินครับคู่นี้ครับไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนครับ โอ้เดือดนะครับ เดือดนะครับ เอา ยังมีแข้งซ้ายครับเพชรอีสานพีรพัฒน์แดงทะเลาะ เอาในครับพีรพัฒน์ โอ้น้ำมันในถังน้ำมันในถังของใครครับน้ำมันในถังของใครครับ โอ้ย โอ้ใส่ลูกใหญ่เลยครับ เดินอัดครับ พีรพัฒน์ แต่ว่าทางเพชรอีสานนี่แก แบบโอ้มีลูกวิชาเลยครับ มีลูกวิชาเลยครับเพชรอีสาน ตีกันเชียงออกข้างเลยครับ นานๆจะได้ดูของดีครับ นานๆจะได้ดูของดีครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามาพยายามไล่บี้เลยครับ มาสายยังมาครับเพชรอีสานสายยังมาครับ หมดยกที่สามเลยครับ โอ้ เหลืออีกสองยกที่เหลือครับ แฟนๆนี่ก็ มีความสุขช่วงตอนรับมหาสงกรานต์นะครับ มีรวมบุญ รวมสร้างเจดีย์ สมทบทุนนะครับ พี่น้องชาว ท่าสว่างนะครับนี่แฟนบัตรแฟนมวยหลายท่านที่เดินสายนะครับ ซื้อบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับถือว่าเป็นการสมทบ สร้างมหาเจดีย์นะครับที่วัดท่าสว่าง คู่ต่อไปเป็นมวยหญิงนะครับ คู่ต่อไปจะเป็นเพชรนาเดียสวิภาพรกับน้องแบมสิทธิ์บ้านไฟ ทีมงาน อบตสมหมายครับมียอดมีทุนแจ้งมาครับ ส่วนวันพรุ่งนี้สิบสองนะครับบ้านไฟจะเจอกับป้อมเพชรเพชรแสงทองนะครับที่บ้านล่องสะอาดนะครับ ยอดอาวุธเกียรติวรจักรจะเจอกับซุปเปอร์อาร์มสิทธิผู้ใหญ่แนนครับ ยกที่สี่ครับ แดงในพีรพัฒน์ เพชรอีสานนี่น้ำเงินนะครับ ยกที่สี่ครับ
ยกสี่ยังความสดคือเก่าทั้งสองเลยว่ะ กำลังไหนทั้งสอง
ดูยกสี่ครับ มีสู้กันที่สองหมื่นครับ เกมนี้วัดกันยกนี้เลยครับพละกำลังที่เหลือครับพละกำลังที่เหลือครับ มวยใหญ่ที่ดูแล้วไม่ นะ ดูแล้วไม่เบื่อครับแบบนี้ครับดูแล้วมีความสุขครับโอ้ เอาแล้วครับมาพยายามบวกศอกเลยครับเพชรอีสานครับ มาดูครับแข้งแต่ละแข้งครับเน้นๆครับพีรพัฒน์ เอาเลยครับ โอ้ แต่ว่าเพชรอีสานนี่แกประเภทจอมเก่าอยู่แล้วครับ พยายามออกไส้ครับ โอ้คู่นี้ครับ ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่สวนถ้าไม่ใช่สารวัตรเดชไม่ได้ดูครับ ไม่ได้ดูครับ นี่คือพันธมิตรสายมวยนี่ครับ โอ้ยคนละคนละศอกครับ โอ้ ซ้ายไปพาดเชือกครับพีรพัฒน์
นี่อย่างที่สั่งไอ้ลุย
ยกสี่ครับ ต้องรวบรวมพละกำลังที่เหลือนะครับพีรพัฒน์ โอ้ต่อยลำตัวครับซ้ายครับเพชรอีสาน เอ้าซ้ายครับเพชรอีสานครับ พยายามอัดลำตัวครับพีรพัฒน์ ยังยังไม่ประมาทครับเพชรอีสานครับนี่ครับออกแข้งซ้ายครับ หมดอันสี่ครับ อีกยกเดียวนะครับ ผู้ใหญ่ชาญชัยว่ายังไงครับคู่มวยหญิงมีเท่าไหร่ครับ น้องแบมมาสองพัน เพชรน้องแบมมาสองพันครับ เพชรนาเดียสอนิพาพร อ่ะลงตัวที่สี่พันนะครับคู่ต่อไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นด่วนอีสานกับเพชรพยัคฆ์นะครับ ดูครับ ทีมงานหมดชัยอุทุมพร ทีมงานจอนนี่ลูกมหานาคครับ มุมแดงน้ำเงินนี้ก็ อาจารย์หลายครับโปรโมเตอร์วินจักร เสวินยนต์มวยสยามเสกรน้องแปนครับก่อนพญาไก่บิน ยกสุดท้ายครับสองหมื่น แดงนี่ศรีสะเกษน้ำเงินนี่อุบลเลยครับ พีรพัฒน์ดับชัยอุทุมพรเพชรอีสานกรพญาไก่บินพักยกสามเก้าครับน้ำเงิน
น้ำเงินบอลเมื่อยใช่ไหม เบื้องลักษณะแล้วบอลเมื่อย เพราะมันมัน ลุมมันเน้น
ดูครับยกสุดท้ายครับ นี่ซ้ายยังทำงานครับเพชรอีสาน สองหมื่นสองหมื่น สองหมื่นครับ
เป็นกรรมการเนอะมัด
กรรมการนี่เป็นนักมวยเก่าครับที่ทวีชัยวอกองมีครับมา เราดังจากช่องสามครับ อาจารย์ธีรวัฒน์ยอดเยี่ยมครับกรรมการห้ามบนเวที
บ่ได้เลย
โอ้ซ้ายครับโอ้
เบิดอ่ะ
โอ้เม็ด
แดงเบิดอ่ะแดงเบิดอ่ะ
โอ้เม็ดนี้ครับซ้ายครับ ซ้าย ซ้ายลำตะคองครับ
ก็นอกก็ดู
ดูล้าเลยครับพีรพัฒน์ จบยกสุดท้ายครับนี่คือสปิริต มวยไทยนี่เกมจบคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มิตรภาพ ชูไปที่ มุมน้ำเงินนะครับเพชรอีสานกรพญาไก่บินพักยกสามเก้าครับแบบนี้ต้องเข้ากรุงเทพครับต้องเข้ากรุงเทพครับเสียกร โปรโมเตอร์วินยันต้องเข้ากรุงเทพครับ